ตัวสัญญาณ Sigzy 5 นาทีดียังไง ทำไมถึงทำกำไรบวกเงินได้วันละ 1,000 บาท หรือทำกำไรได้เดือนละ 10,000 บาทเลย ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mintny Trader ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ หลังสงกรานต์จบหลายๆคนก็กลับเข้าโหมดการทำงานเหมือนเดิมแล้ว วันนี้นะคะ ใครที่กำลังติดตามมิ้นอยู่ตอนนี้นะคะ บางคนก็อาจจะมองหารายได้เสริมนะคะ หรือว่าอยากหาเงินนอกเหนือจากงานประจำแบบนี้นะคะ มิ้นก็เลยอยากจะมาแชร์เทคนิคนะคะในการหากำไรนะ ให้ทุกคนนะคะได้มีรายได้อีกช่องทางหนึ่งแล้วกันนะคะ การทำกำไรมิ้นก็จะใช้เพียงแค่2อินดี้เท่านั้นเองใน2เทคนิคนี้มิ้นเคยสอนไปบ้างแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าวันนี้มิ้นจะเพิ่มความแม่นยำให้2เทคนิคนี้นะคะแม่นยำกว่าเดิมโดยเราจะมีตัวช่วยนะคะในการเทรดหากำไรนะคะเพื่อที่จะ save พอร์ตของเรานะคะให้ทำกำไรได้ง่ายมากขึ้นจะเป็นยังไงติดตามคลิปนี้ให้จบอย่างแรกนะคะมิ้นก็ได้เข้ามาหน้า 8xtrade ได้เลยนะคะ 8xtrade นะคะตอนนี้มิ้นก็มีเงินในโบรกนะคะประมาณ 11,000 นิดๆนะคะทุกคนซึ่งกำไรก็อยู่ที่ 87% มิ้นเทรดในตลาด OTC นะคะเป็นเทรดวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะทุกคนให้ทุกคนนะคะไปตั้งค่าแท่งเทียนนะคะให้เรียบร้อยแล้วก็ปรับ time frame ให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะเราก็กดตัวชี้วัดนะคะทุกคนแล้วเราก็เลือกคำว่ายอดนิยมนะคะยอดนิยมจากนั้นนะคะเลื่อนลงมาจะเจอคำว่า Parabolic SAR นะคะทุกคนคลิกเข้าไปได้เลยแล้วไม่ต้องตั้งค่าอะไรเพิ่มนะคะเราก็เปลี่ยนนะคะมิ้นก็จะเลือกเป็นสีเหลืองนะคะทุกคนหรือว่าใครจะเลือกเป็นสีอะไรก็ได้นะคะตามใจเราเลยจากนั้นก็กดที่เดิมเลยค่ะแล้วก็เลื่อนลงมาสุดเลยนะคะกดคำว่าปริมาณนะคะแล้วก็เลือกคำว่า Wave Volume นะคะตรงนี้นะคะจาก2มาปรับเป็น14นะคะแล้วก็เลือกแบบนี้เลยนะคะแล้วก็กดเลือกใช้งานนะคะทุกคนเราก็จะได้2เทคนิคแบบนี้ในการทำกำไรนะคะเพิ่มความแม่นยำตัวช่วยที่มิ้นบอกนะคะก็คือตัวสัญญาณ Sigzy 5 นาทีนั่นเองนะคะจากที่มิ้นเคยสอนไปนะคะมิ้นก็จะสอนสัญญาณ Predator 1 นาทีนะคะแต่ว่าอันนี้จะเป็นตัว Sigzy 5 นาทีนะคะโอเคเราก็เปิดตัวสัญญาณแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะควบคู่กันเลยจากนั้นนะคะเราก็จะมาบอกคร่าวๆนะคะทุกคนในการดูสัญญาณก็ดูง่ายๆเลยสำหรับตลาด OTC นะคะ OTC ก็จะมี4คู่เงินด้วยกันจากนั้นนะคะเราก็มาปรับ time frame ของเรานะคะเลือกเป็น5 นาทีนะคะสัญญาณ Sigzy 5 นาทีของเราเราจะเทรดแบบ5 นาทีนะจากนั้นนะคะมิ้นก็จะเลือกคู่เงินนะคะตามสัญญาณที่มีอยู่เลยนะคะทุกคนก็เปิดมาให้ครบๆเลยนะคะเราก็เลือกมาเลยในการเข้าออเดอร์เทรดนะคะในตามตัวสัญญาณก็เหมือนตัวสัญญาณ Predator 1 นาทีเลยเพียงแค่เปลี่ยนจาก1เป็น5 นาทีนะคะซึ่งมันก็จะมีลูกศรนะคะชี้ขึ้นชี้ลงนะคะบอกให้เราเทรดตามนะคะลูกศรชี้ลงก็คือ บอก sell นะคะ ลูกศรชี้ขึ้นก็คือเป็น order buy นั่นเองนะคะ แต่เราจะเอาเทคนิคนะคะมาดูควบคู่กับสัญญาณด้วยเพื่อที่จะช่วยคัดกรองสัญญาณอีกทีนะคะ โดยเทคนิคที่มินใช้นะคะเหมาะกับเทรนแบบ sideway นะคะ จะมาบอกเงื่อนไขในการเข้าเทรดแบบง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนให้สังเกตนะคะว่าเมื่อไหร่นะคะที่จุดไข่ปลานะคะอยู่ข้างบน แล้วเกิดแท่งเทียนนะคะอยู่ข้างล่างใต้จุดไข่ปลาแบบนี้นะคะ แล้วเกิด volume กลับตัวเป็นแท่งสีแดงแบบนี้นะคะ เราจะทำการเปิดออเดอร์ sell ทันทีนะคะ ในแท่งที่ 1 2 3 เท่านั้นนะคะ ทุกคนจะเป็นแท่งที่กลับตัวนะคะ เป็น wave volume ขึ้นไปสีเขียวแล้วกลับตัวเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ เราถึงจะเข้าเทรดนะคะ แล้วเราก็จะมาดูสัญญาณอีกทีนึง ถ้าสัญญาณบอก sell ชี้ลง ลูกศรชี้ลงนะคะ แล้วเทคนิคของเราตามเงื่อนไขที่เราวางเอาไว้นะคะ เราถึงจะเข้าออเดอร์นะคะ ในทางกลับกันนะคะออเดอร์ buy ก็เหมือนกันนะคะ ทุกคนเมื่อไหร่นะคะที่จุดไข่ปลานะคะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วเกิดแท่งเทียนอยู่ข้างบน แล้วเกิด volume สีเขียวกลับตัวแบบนี้นะคะ เราจะมาเปิดออเดอร์ buy ในแท่งที่ 1 2 3 นะคะ ทุกคนก็เหมือนกันเลย เราก็จะดูสัญญาณควบคู่ด้วยนะคะว่าสัญญาณบอก buy หรือเปล่านะคะ ลูกศรก็จะชี้ขึ้น แล้วตรงกับเทคนิคที่เราวางเงื่อนไขเอาไว้นะคะ เราก็จะเปิดออเดอร์ buy ทันทีนะคะ ทุกคนในวันที่มิ้นอัดคลิปไว้นะคะ ก็คือจะเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็คือเทรดในวันอาทิตย์เป็นตลาด OTC นะคะ ทุกคนสัญญาณมาค่อนข้างที่จะช้านิดนึงนะคะ แล้วมันดึกแล้วด้วยนะคะ ก็เลยมิ้นจะลอง test การตลาดดูก่อนนะคะ โดยการที่มิ้นจะเทรดโดยที่ไม่ได้ดูสัญญาณนะคะ ก็คือจะเทรดตามเทคนิคอินดี้ที่มิ้นเคยสอนเอาไว้เลยนะคะ ทุกคนก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้นะคะ จุดไข่ปลาก็อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วแท่งเทียนอยู่บนจุดไข่ปลานะคะ แล้วเกิด volume กลับตัวพอดีนะคะ เป็นแท่งสีเขียวนะคะ มิ้นก็เลยจะทำการเปิดออเดอร์ buy นะคะนี่นะคะ มิ้นก็จะใส่ออเดอร์ละ 1,000 บาทนะคะกำไรก็อยู่ที่ 87% นะคะ ทุกคนเห็นไหม 5 4 3 2 โอ้โห ทุกคนมันไม่ขึ้นให้เราเลยนะ อีกนิดเดียวนะคะ ทุกคนเห็นไหม ตลาดตอนที่มิ้นเทรดนะคะอันนี้นะคะ เราก็ทำการทบไม้นะคะ ในไม้ที่2นะคะ มิ้นก็จะใส่อยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ มิ้นก็จะมั่นใจในเทคนิคของมิ้นอยู่นะคะ ก็คือจะทบใน order buy นะคะ ทุกคน มันไม่ยอมขึ้นให้เรานะคะ ทุกคนไม่เป็นไรค่ะ เทรดตามมิ้นนะคะ จะเทรดทบเงิน 3 ไม้ด้วยกันนะคะ ในการเล่นเทคนิคนี้นะคะ มิ้นก็จะทบในไม้ที่3นะคะ อยู่ที่ 4,000 บาทเลยสวยค่ะ เราเปิดได้ราคาดีนะคะ กราฟก็วิ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ไม่น่าจะดิ่งลงแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทุกคนบวกมาอยู่ที่ 3,400 กว่าบาทนะคะ ทุกคนก็จะเทรดอีกรอบนึงนะคะ โดยการเทรดตามอินดี้ที่มิ้นวางเงื่อนไขเอาไว้นะคะ คู่เงินของ GJ นะคะ จุดไข่ปลานะคะ ได้อยู่ข้างบนแล้วเกิดแท่งเทียนอยู่ข้างล่างจุดไข่ปลาแบบนี้ แท่งเทียนกลับตัวอยู่ในแท่งที่2นะคะ แล้วมันเป็น volume สีแดง มิ้นก็เลยจะเปิดออเดอร์ sell นะคะ ในแท่งเทียนนี้ก็ใส่อยู่ที่ 1,000 บาทเลยนะคะ ทุกคน 6 5 4 3 2 เรียบร้อยค่ะทุกคนบวกมาอยู่ที่800กว่าบาทนะคะทุกคนสุดยอดก็แม่นยำเหมือนเดิมนะคะแม่นยำอยู่ที่ 80% เลยหรือถ้าอยากให้ถึง 90% นะคะเราก็จะมาดูสัญญาณอีกทีนึงนะคะเพื่อความแม่นยำของเรานั่นเองนะการใช้ตัวสัญญาณ Sigzy 5 นาทีนะคะทุกคนระหว่างรอสัญญาณนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนี้นะคะเข้าไปค้นหา Mintnytrader แบบนี้เลยนะคะแล้วก็คลิกเข้าไปแบบนี้นะคะฝากทุกคนนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางของมินด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะเพื่อที่เวลามินจะลงคลิปนะคะจะได้ไม่พลาดกับเทคนิคที่มินมาแชร์ให้เรื่อยๆนะคะแล้วมินก็จะมาเทรดทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาเที่ยงตรงนะคะทุกคนมาเจอมินในไลฟ์สดได้นะคะทุกสัปดาห์เลยอีกอย่างนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะเช่าตัวสัญญาณไปดูแบบฟรีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวสัญญาณ Predator 1 นาทีนะคะหรือว่าจะเป็นตัวสัญญาณ Sigzy 5 นาทีนะคะเราก็มีครบเลยที่สำคัญนะคะสำหรับมือใหม่ไม่ต้องห่วงนะคะเราจะเทรนให้แบบฟรีๆเลยนะคะทุกคนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะสามารถเลือกเข้าวันเทรนได้เลยนะสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างของมินได้เลยนะคะแล้วก็สแกน QR Code เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะคะทักกับแอดมินไปนะคะแล้วก็ขอเช่าตัวสัญญาณไปดูได้เลยนะคะกลับมาดูสัญญาณอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนนะตอนนี้นะคะสัญญาณนะคะในคู่เงินของ EG นะคะก็เกิดขึ้นนะคะทุกคนบอก sell นะคะแต่ว่าตรงนี้นะคะตัวจุดไข่ปลานะคะอยู่ข้างล่างแท่งเทียนอยู่เลยนะคะทุกคนเราจะรอให้จุดไข่ปลานะคะขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็เกิด volume กลับตัวก่อนนะคะเราถึงจะเข้าเทรดตามสัญญาณนั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะจุดไข่ปลาได้กลับไปอยู่ข้างบนแล้วนะคะแล้วแท่งเทียนสีแดงนะคะอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะเกิด volume เป็นสีแดงแบบนี้นะคะแล้วตัวสัญญาณก็บอก sell ตรงตามเงื่อนไขเลยเราก็กด order sell ตามสัญญาณได้เลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ไม้นี้นะคะแจ้งทบไปนะคะเราเสียอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะเดี๋ยวมิ้นจะทบเป็น 4,000 นะคะทุกคนตามสัญญาณเลยนะคะ เฮ้ย ลง ลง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  ทุกคนมันขึ้นไปไม่เป็นไรค่ะทบเงินอีก1ไม้นะคะไม้ที่3นะคะไม้สุดท้ายนะคะมิ้นใส่อยู่ที่ 6,000 บาทเลยนะคะทุกคน ยังเป็น order sell เหมือนเดิมนะคะทบเงินในไม้ที่3นะคะลงแล้วค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 เรียบร้อยค่ะทุกคนบวกมาอยู่ที่ 5,200 กว่าบาทนะคะเป็นไงบ้างคะสำหรับเทรดตามเทคนิคของมินนะคะแล้วก็ดูสัญญาณควบคู่ไปด้วยนะคะก็สามารถทำกำไรแม่นยำถึง 80-90% ได้เลยนะคะ ทุกคนการันตีเลยจาก Telegram แล้วก็ตัวสัญญาตรงนี้นะคะ สามารถเช่าไปดูได้แบบฟรีๆนะคะ เพียงแค่คุณเติมเงินมาแค่ 1,500 บาทนะคะ ก็ได้ตัวนี้ไปใช้แบบฟรีๆแล้วนะคะ แล้วก็ยังเข้ากลุ่มเทรนได้ฟรีอีกด้วยนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากเทรดหากำไรได้แบบนี้ มองหาช่องทางในการหาเงินอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ มิ้นปักหมุดไว้ให้เรียบร้อย เปิดบัญชีเทรดได้ฟรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มิ้นก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ในการแชร์เทคนิคกับตัวสัญญาณนะคะ ถือว่าทำกำไรให้มิ้นได้ดีนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็หวังว่าทุกคนจะทำกำไรได้แบบมิ้นนะคะ ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางของมิ้นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย แล้วก็อย่าลืมมาเจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลาเที่ยงตรงนะคะ มาเจอกันในไลฟ์ได้เลยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ